วันนี้มาบุกบ้านของพระอาจารย์นะซาตต้อมเสรีนะครับวันนี้เราจะมาทดลอง n c r e ล s e Magic Hair ครับมาฉีดให้ดูเลยจัดจาเลยว่าปิดผมบางแบบเนียบเนียบมันเป็นยังไงตามมาดีครับวันดีครับตามมาเลยครับนี่นะฮะว่าไงก็ดีขออนุญาตยืมชื่อหัวฉีดทดลองอินคลิสหน่อยอาจารย์งปิดผมบางได้จริงไหมเนียนขนาดไหน อินคี่มันเป็นใช่ครับมันเป็นเซรั่มนะฮะ,ะเป็นเซรัม่มบำรุงผมด้วยแล้วก็ปิดผมบางผม<อ>ขาวด้วยอ,อ่ะ,อะมาะมาดูก่อนก่อนฉีดเป็นไงนี่เอาเลยขออนุญาตพระอาจารย์นะครับเอาเลยครับตามสบาย สุดยอดอันนี้พิสูจน์ให้เห็นจัดจัด่านี่ Inkris Magic Hair ครับเนียนอย่างนี้ครับผมปิดผมบานได้เนียนสุดยอดผมใช้อยู่นะครับผมเสรีรุ่งสว่างนะครับเดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะว่า Inkris Magic Hair อันนี้เป็นซีรั่มนะครับแล้วก็บำรุงเส้นผมปิด หนังศีสต์ด้วยนะครับแล้วแค่นี้ยังไม่พอนะมันยังทําให้ผมขึ้นได้อีกนะครับแล้วเดินทางไปไหนไม่ต้องห่วงเลยนะไม่ติดหมอนถ้านอนไปแล้วไม่ติดหมอนนะครับผมนอนอยู่นะครับก็ไม่ติดหมอนนะครับก็ใช้เป็นประจำนะถ้าใช้เป็นประจำแล้วมันจะดีรับรองได้เลยว่าท่านไม่หดหวังอินคริกเมจิกแฮด์จำาให้แม่นนะครับมีมีขายที่ไหนดูได้เลยครับตามเทปแล้วก็ สื่อ่อโซเชียลทัวไปคือเราจะลง YouTube ให้เห็นด้วยนะครับแล้วก็ตามเพจของแจ็คธนพลนะครับเบนเสเบนุุงสว่างนะครับใช่ดีครับ